ว่าประดับอะไรโทสะหรืออะไรเนี่ยเคลมิดบังคับมาด้วยประดับนี้เลย3ชิ้นนะ เนี่ยผมจัดให้นี่โผยังไงก็ผ่านนะ อันนี้คุณจะใส่ชุบก็ได้เคลมิดอ่ะ คือผมไม่ได้ใช้สัตว์เลี้ยงอีลีไงที่ผมไอ้นี่นะผมใช้น้องโคผมนี่แหละ นะ เวล1เนี่ยแต่ถ้าหาว่าเอาอีลีเข้าไปอ่ะ มันไม่เหมือนกับที่ผมใช้น้องโคไอ้ตัวนี้เป็นน้องโคไปใครก็เป็น damage เดียวเป็นอะไรก็ได้เป็นสายโจมตีหรือสายไกลอะไรเอาจัดเอาแบบให้อยู่ไปเลยไงนะ คือที่ทำแบบนี้นะก็คือผมบอกให้เลยเข้าไปถึงปั๊บเนี่ย ซัดไปที่อีวานทั้งหมด นะฮะ ซัดไปที่อีวานทั้งหมดโดยเอาไอ้ตัวเนี้ยไปตีไอ้เตโอตัวเดียว อ่ะลองดูนะ ที่ผมใช้พวกฮีโร่สายโจมตีสายไกลอะไรพวกนี้เพราะว่าสัตว์เลี้ยงผมมันเหมือนใส่โทสะอยู่2ชิ้นอยู่แล้วไงผมก็เลยใช้ แนวนี้ผมก็ไม่รู้นะ อ่ะ ถามว่าทำไมถึงเป็นเคลมิด เคลมิดมันชุบชีวิตพวกสายโจมตีพวกสายพวกเนี้ย ulti เต็ม ถูกปะล่ะมันชุบชีวิตขึ้นมาเนี่ย ultimate เต็ม เอาไปไหนไอเตโอไปไหน เนี่ยไปป่วยเตโอไว้อย่างเดียวอ่ะสายฟ้าเนี่ยนะตัวอื่นซัดก็ไปเลย นะ ไม่ต้องสนใจอ่ะ คืออย่าลืมว่าเคลมิดเราชุบชีวิตได้นะชุบมาแล้วไม่เหมือนคนอื่นเขาด้วยนะ ยังไงคุณก็ต้องมาไอ้นี่อยู่ดีอ่ะเนี่ยตัวอื่นเนี่ยคุณก็ต้องไปตีไออีวานโดยเอาตัวเนี้ยมาตีไอเตโอไว้คือถ้าเตโอมันใช้ ulti มันจะยกเลิกทักษะของฮีโร่ตัวอื่น ไอตัวเคลื่อนไหวช้าที่มันใช้อ่ะ มันยกเลิกทักษะของคนอื่นอ่ะถ้าอย่างนี้คุณไล่ตีไปเลยถ้ามันไม่มีเนี่ยคุณไล่ตีเซเลน่าไล่ตีใครได้เลยถ้าขาด อีวานหรือว่าขาดเตโอไปหนึ่งคนไล่ตีไปได้เลยอ่ะไปบังคับเคลมิดแบบชิวๆก็ได้ หรือว่าบังคับตัวนี้ล็อกตีไปเลยเนี่ยจะไปไหน teleport นะ teleport เดี๋ยวก็ไม่รอด นะ คือเตโอหรืออีวานตายเนี่ย ยังไงก็คุณก็ผ่านชิวๆถูกไหม ผมก็เลยบอกอันเนี้ยผมตั้งอันแรกไว้ผ่านชิวๆอยู่แล้ว คือคุณใช้ไอ้ที่ผมใช้ไอ้เดโลนแดงบวกเพราะว่าเขาตีฮีโร่ สมดุลคือไอ้เตโอเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันเขาจะตีตัวนี้ก่อนเท่านั้นเอง อ้าวโหนี่สวยมากคือพิตาย <laughs> เป็นไปได้ยากมากเลย นะ โอกาสนี่มันน้อยมากๆเลยที่เคลมิดจะตายนะ เพราะว่าตั้ง12วิอ่ะเนี่ยลองดู คือผม ไอ้เนี่ยผมได้เล่นแค่เย็นๆเท่านั้นไงผมไม่ได้ไอ้นี่ไง นะเพราะว่าผมเน้นเอาไอ้นี่ก่อน อัพสัตว์เลี้ยงก่อนอ่ะตรงๆอ่ะ <laughs> นะ อ่ะอันแรกที่ผมตั้งนะ ขึ้นไอ้นี่ธนู อ่ะขึ้น ใช้น้องโคใช้ใครก็แล้วแต่คุณถนัด ไอ้115กับไอ้เนี่ยผมเอาลงเพราะไอ้เตโอเนี่ยเอาไปยืนชนไว้เฉย นะอ่ะเนี่ยผมตั้งนะเนี่ยมีอีกอันก็คือ185คือถ้าอันนี้นะยังไงก็ผ่าน นะ เพราะว่าเคลมิดชุบชีวิตมาด้วย ultimate เต็ม